สำหรับ EP 3 นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของงาน ความหมาย แล้วก็วิถีแห่งความสุขค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ในเรื่องของงานและความหมาย สิ่งแรกก็คือการค้นหาพรสวรรค์ค่ะ พรสวรรค์ก็คือความสามารถพิเศษที่คนคนหนึ่งได้รับมาจากธรรมชาติค่ะ จะด้วยพันธุกรรมหรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ตามนะคะ เช่นความสามารถด้านดนตรี การร้องเพลงที่เก่ง เสียงเพราะ พูดเก่ง หรือว่ามีความเก่งเรื่องของด้านกีฬานะคะ หรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ส่วนพรแสวงเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องฝึกฝนจนเกิดทักษะความชำนาญ หรือว่าความสามารถที่เป็นเลิศโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งพิเศษที่ติดตัวมานะคะ และทุกคนนะคะต่างก็มีจุดแข็งจุดอ่อนในตัวเอง หลายคนเข้าใจว่าตัวเองจะต้องแก้ไขหรือว่าปิดจุดอ่อนให้หมด ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการเสริมจุดแข็งเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ได้ประโยชน์มากกว่าค่ะ ซึ่งจุดแข็งก็คือสิ่งที่เราเนี่ยสามารถทำได้ดี ทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ทำได้ง่ายๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ จุดแข็งเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เรามองเห็นเป็นพรสวรรค์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เราทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆจนเกิดความชำนาญก็ได้นะคะ คนที่มีจุดแข็งก็จะทำงานด้วยความรู้สึกที่มีความสุข ทำงานออกมาได้ดีนะคะ ไม่ต้องฝืนในสิ่งที่เราไม่ชอบนั่นเองนะคะ วิธีหาพรสวรรค์หรือว่าจุดแข็งก็คือ 1 แยกแยะระหว่างคำว่าพรสวรรค์ตามธรรมชาติกับสิ่งที่ต้องฝึกฝนเอง เพราะว่าพรสวรรค์ตามธรรมชาตินั้นนะเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้มันเกิด ซึ่งสามารถทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติและทำได้ดีกว่าคนอื่นที่มาฝึกทีหลัง แล้วก็ 2 สังเกตว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราเรียนรู้ได้เร็ว ทำได้คล่องแคล่วจนลืมเวลา สิ่งนั้นอาจจะเป็นพรสวรรค์ของเราค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือความสุขในงานที่ไม่ชอบค่ะ หลายคนนะคะมีแนวโน้มที่จะไม่มีความสุขในการทำงานมากขึ้น ทำไปตามหน้าที่ ทำซ้ำไปซ้ำมาจนรู้สึกจำเจ อาจจะทำให้เกิดความเบื่อ หรือว่าหมดไฟไม่เห็นคุณค่าของงานที่ทำนะคะ ถ้าอยากจะให้งานมีความหมายมากขึ้น นักจิตวิทยานะคะ เขาบอกไว้ว่างานนั้นมันจะต้องเป็นงานที่ดึงศักยภาพและพรสวรรค์ของเราออกมาค่ะ หรือว่าเป็นงานที่มีประโยชน์ และเราเห็นกระบวนการของการทำงานนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ หรือว่างานนั้นน่ะมันจะต้องไม่ยากหรือว่าง่ายเกินไป เพราะถ้ายากมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าทำเท่าไหร่ก็ไม่จบสักที จนรู้สึกท้อ แต่ถ้ามันง่ายเกินไปมันก็ไม่ท้าทายทำให้เราเบื่ออีกเช่นกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังตามหางานที่ใช่และตอบโจทย์ทั้งเรื่องของเงินและความสุข คุณก็ลองถามตัวคุณเองว่า 1 นะคะ ฉันทำอะไรได้บ้าง และสิ่งนั้นมันจะนำมาซึ่งเงินทองให้ฉันได้หรือเปล่า หรือว่า อันที่2ก็คืออยากจะทำอะไร สิ่งที่ฉันอยากทำนั้นน่ะ มันนำมาซึ่งความสุขให้ฉันอย่างไรนะคะ ถ้าคุณโชคดีนะคะคำตอบของคุณอาจจะได้ทั้ง2ข้อ คุณก็ถือว่าโชคดีมาก แต่ถ้ามันไม่เจอนะคะ ก็ลองค้นหาด้วย3คำถามนี้ค่ะ ก็คือเรา อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีความหมาย หรือ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกพอใจ และ อะไรคือจุดแข็งของเรา แต่สุดท้ายนะคะ เราหาคุณค่าในงานประจำไม่ได้ แล้วทำให้ไม่มีความสุข ก็ลองหางานพิเศษค่ะ อาจจะเป็นงานออนไลน์ หรืองานอะไรที่มันท้าทายความสามารถของเรา ไปทำนอกเวลาดูบ้าง มันก็อาจจะทำให้เรามีชีวิตที่กระปี้กระเป๋า มีชีวิตชีวา มีความหมายมากขึ้นก็ได้นะคะ ข้อ3 ไม่ควรขึ้นภูเขาด้วยเฮลิคอปเตอร์ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณ ทาวเบน ชาฮานะคะ ได้เปรียบเทียบคน4ประเภทกับการกินแฮมเบอร์เกอร์4ชนิดค่ะ เขาบอกว่า แฮมเบอร์เกอร์อร่อยล้ำที่ไม่ดีต่อสุขภาพ คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นคนเจ้าสำราญให้ความสำคัญกับความสุขในปัจจุบันมากกว่าอนาคต แล้วก็คนกลุ่มที่2ก็คือ เบอร์เกอร์ไม่อร่อยดีต่อสุขภาพ คนกลุ่มนี้คือพวกหนูถีบจักรค่ะ ยอมอดทนทำสิ่งที่ไม่ชอบ เพื่อหวังความสุขในอนาคต แล้วก็กลุ่มที่3 เบอร์เกอร์ที่ไม่อร่อย แถมไม่ดีต่อสุขภาพ กลุ่มนี้ก็คือคนหมดอาลัยตายอยากค่ะ คิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีความสุขอีกแล้ว เพราะเคยเจ็บช้ำมาในอดีตนะคะ แล้วก็กลุ่มที่4คือเบอร์เกอร์ที่อร่อยและมี ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยคือเป็นคนกลุ่มที่มีความสุขกับชีวิตในปัจจุบัน และตอนที่ทำสำเร็จตามเป้าหมายในอนาคตนะคะ แบบที่4คือกลุ่มคนที่โชคดีค่ะ เป็นคนที่ดื่มด่ำกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ เห็นความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทาง แม้ว่า ระหว่างทางจะไม่ราบรื่น แต่ก็มองว่าอุปสรรคเหล่านั้นมันคุ้มค่าต่อการที่จะเผชิญมันเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายนะคะ ถ้าหากเปรียบเรื่องของการขึ้นเขานะคะ ถ้าเราเลือกวิธีการเดินขึ้นเขา แน่นอนค่ะว่าระหว่างทางที่ขึ้นเขานั้นนะมันจะต้องมีอุปสรรคมากมาย ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ยากลำบาก ต้องเอาชนะใจตัวเอง แต่เมื่อผ่านมันไปได้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าการขึ้นเขานั้นนะมันช่างมีคุณค่าแล้วก็คุ้มค่าจริงๆนะคะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกวิธีการขึ้นเขาด้วยเฮลิคอปเตอร์นะคะ มุ่งสู่ยอดเขาเลย ก็คงใช้เวลาไม่นานมาก แถมยังสะดวกสบาย แต่พอเรามองย้อนกลับมานะคะ มันอาจจะไม่ได้ให้ความน่าตราตรึงใจประทับใจอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฝ่าฟัน ไม่ได้ต้องเสีย แรง ไม่ได้ต้องเสียเหงื่ออะไรเลยนะคะ ความประทับใจมันก็จะต้องน้อย ชีวิตที่มีความหมาย มันไม่ใช่ชีวิตที่โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ แต่ว่ามันจะต้องมีอุปสรรคระหว่างทางบ้าง ให้รู้สึกว่ามันท้าทาย แต่ต้องเป็นอุปสรรคที่มีคุณค่า ที่คุ้มค่ากับการเผชิญเพื่อเป้าหมาย เป็นอุปสรรคที่ท้าทายให้เราพิชิตมัน ไม่ใช่อุปสรรคที่มาบั่นทอนจิตใจนะคะ 4. เรื่องยากฝากความหมายให้ชีวิต ดร.ทอร์บาเรนชาฮาวเนี่ยเขาบอกว่า ความสุขคือประสบการณ์ในภาพรวมของความพอใจและความหมาย เรื่องของความพอใจก็คือถ้าพอใจก็มีความสุข แต่ความหมายเนี่ยบางทีชีวิตที่มีความหมายอาจจะไม่ได้เผชิญแค่ความสุขเสมอไป หลายคนอาจจะคิดว่าเราต้องมีความสุขชีวิตถึงจะมีความสุข แต่จริงๆแล้ว ในเมื่อความสุขคือภาพรวม เราสามารถที่จะ มีเรื่องของความลำบาก ยาก ทุกข์บ้างก็ได้ ถ้ามันจะทำให้ภาพรวมของชีวิตเรามีทั้งความสุขและมีความหมาย ความหมายในชีวิตเนี่ยมันเกิดมาจากการมีเป้าหมายทำให้เราไม่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ในยามที่ลำบากที่สุด เปรียบเสมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ เพราะฉะนั้นงานบางงานมันอาจจะไม่ได้ราบรื่น มันต้องมีอุปสรรคเข้ามามากมาย เวลาที่เราเจองานยากนะคะ บางคนอาจจะพูดว่าทำไปทำไม แต่ถ้าเรารู้เป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร เราเห็นคุณค่าของมัน เราจะยอมแลกมันค่ะ เพื่อที่จะทำมันให้ได้นะคะ เมื่อประสบความสำเร็จเรามองย้อนกลับมา มันก็จะกลายเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าสำหรับความมุ่งมั่นของเรานั่นเองนะคะ บทที่ 5 นะคะ บทเรียนจากเจ้าชายน้อยกับกุหลาบดอกนั้นค่ะ เขาบอกว่าเมื่อเจ้าชายเนี่ยเดินทางมาถึงโลกนะคะ ก็ได้พบดอกกุหลาบมากมายเลย แต่เขากลับรู้สึกว่ากุหลาบพวกนั้นน่ะมันเทียบไม่ได้เลยกับกุหลาบดอกเดียวที่เขาปลูกและคอยดูแล นั่นเป็นเพราะว่ายิ่งเราทุ่มเทและให้เวลากับสิ่งไหนมาก สิ่งนั้นก็ยิ่งมีความพิเศษสำหรับมากเท่านั้นค่ะ ชนิดที่ว่าสิ่งอื่นๆที่มันคล้ายคลึงกัน มันก็ไม่สามารถที่จะทดแทนสิ่งเหล่านั้นได้ มันกลายเป็นความหมายต่อชีวิตนั่นเองนะคะ ในหนังสือ The Power of Meaning เขาบอกว่า 4แกนหลักของความหมายในชีวิตก็คือ อันที่1ก็คือความผูกพันค่ะ ยิ่งถ้าเรามีความผูกพันกับคนมากเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งจะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรือว่าหงอยเหงานะคะ ความรู้สึกว่าเราเนี่ยผูกพันกับใครหรือกลุ่มใด ก็จะยิ่งเป็นส่วนหนึ่งของคนคนนั้นสังคมนั้นโดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เงียบเหงา ถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนความหมายของชีวิตที่สำคัญที่สุด การที่เรารู้สึกผูกพันก็มีอยู่แค่2ปัจจัยก็คือ ความรู้สึกห่วงใยซึ่งกันและกัน และการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ 2. จุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ ทั้งจุดมุ่งหมายส่วนตัวและจุดมุ่งหมายเพื่อคนอื่น เพื่อสังคมหรือเพื่อโลกนี้นะคะ แล้วก็ข้อที่3 การเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นฟังค่ะ การเล่าเรื่องก็คือวิธีการที่จะทำความเข้าใจเหตุผลของการกระทำนั้นๆ เราก็จะสร้างเรื่องราวที่เป็นองค์รวมที่มีเอกภาพ ซึ่ง ทำให้ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิต ตัวเองอย่างเชื่อมโยง สอดรับกัน สอดคล้องกันกับเรื่องต้นกำเนิด ความสำคัญของความหมายนั้น แล้วก็เป็นการทบทวนบทเรียนในชีวิตค่ะทำให้เห็นทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย และอาจจะเห็นว่าเรื่องร้ายๆบางเรื่อง ก็ส่งผลดีกับชีวิตในปัจจุบันทำให้มีบทเรียนที่ดีได้ เปรียบเสมือนการเข้ารับการบำบัด เพราะว่าเป็นการเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวต่อหน้าบุคคลแปลกหน้า ส่วนการเขียนนะคะ มันก็เป็นการแสดงความรู้สึกที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเรา ช่วยหล่อหลอมความหมายของเราให้มีมากขึ้นค่ะ 4 นะคะ การก้าวข้ามพ้นไปจาก ตัวเองค่ะ ปราศจากอัตตานะคะ แต่ก็เข้าใจว่าการดำรงชีวิตของคนเรามันอาจจะส่งผลต่อคนอื่นได้เช่นกัน ชีวิตที่มีความหมายนะคะ จึงไม่สำคัญ ทำยังไงให้เราอยู่รอด แต่เป็นทำยังไงให้เราอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งมันก็ทำให้เรานะมีความผูกพันกับ คนอื่นและสิ่งต่างๆ มาเติมเต็มให้กับชีวิตของเรามากขึ้น ในภาวะข้ามพ้นตัวตนเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกว่า ตัวของเราหายไปพร้อมกับความกังวล ความอยากได้ในเรื่องสัพเพเหระ จากนั้นเราก็จะเชื่อมโยงกับคนอื่น เกิดความรู้สึกชีวิตมีความหมาย เป้าหมายสูงสุดของการเจริญสติก็คือ การที่เราตระหนักว่าเราสามารถแยกตัวจากความคิด ความรู้สึก รูป รส กลิ่น เสียง และประสบการณ์ แล้วสังเกตด้วยใจที่เป็นกลางค่ะ ข้อ 6 นะคะ คนบ้างานค่ะ การบ้างานเนี่ยฟังเพลินๆดูเหมือนดีใช่ไหมคะ ดูเหมือนเป็นคนขยันเอางานเอาการ แต่ถ้าการบ้างานเกินไปนะคะ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อด้านต่างๆของชีวิตก็ได้ ร้ายแรงที่สุดก็อาจจะถึงขนาดจบชีวิตในขณะทำงานเลยก็มีนะคะ สาเหตุที่คนเราเนี่ยทุ่มเทกับการทำงานมากมาย ถึงขั้นบ้างานหรือว่าเสพติดเนี่ย ก็เพราะว่าเราใช้งานเป็นตัวอ้างในการที่จะหลีกหนีความรู้สึกที่ไม่มีความสุขด้านอื่นๆ เช่นกลัวตัวเองไม่มีคุณค่าค่ะ ไม่เป็นที่รักของคนอื่น รวมถึงกระทั่งหลีกหนีปัญหาชีวิตด้านอื่นๆ เช่นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังนะคะ ถ้าใครอยากจะทดสอบว่าตัวเองเป็นคนบ้างานไหมนะคะ ก็ลอง checklist ดูนะคะว่าถ้าจาก checklist เหล่านี้นะคะ ถ้าคุณตอบว่า ใช่เกินครึ่งหนึ่งแสดงว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนบ้างานค่ะ อันแรกเลยนะคะ มักจะทำงานติดพันจนละเลยครอบครัวเพื่อนแล้วก็การดูแลสุขภาพค่ะ อันที่2ยกให้งานมีสัดส่วนเยอะที่สุด ซึ่งส่งผลกระทบต่อการนับถือตัวเองนะคะ 3 พูดคุยเรื่องงานในขณะที่อยู่ในงานปาร์ตี้ค่ะ แล้วก็ 4 เป็นคน perfectionist ค่ะ ทุกอย่างมันต้องเนียบ ถ้าเป็นไปได้จะทำงานนั่นเอง ไม่ยอมส่งต่อให้คนอื่นทำ เพราะว่าไม่ไว้วางใจนะคะ หาข้ออ้างได้ร้อยแปดพันเก้าว่าทำไมฉันจะต้องทำงานหนักนะคะ แล้วก็เชื่อว่าชื่อเสียงเงินทองและการยอมรับเนี่ย จะแก้ปัญหากับชีวิตได้ ผูกเอาความนับถือตัวเองไว้กับเสียงปรบมือและคำชื่นชมจากคนอื่นค่ะ นอนไม่หลับเพราะคิดว่า งาน คิดแต่เรื่องงานค่ะ แล้วก็ไม่สามารถอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลยได้เกิน 10 นาทีนะคะ ยิ่งทำงานหนักก็จะยิ่งสังเกตว่าตัวเอง จะยิ่งสังเกตตัวเองน้อยลงนะคะ ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว อะไรกันแน่ที่มาอุดรอยรั่วของเราได้ หลงคิดไปว่าจะต้องเป็นการทำงาน ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องของการใช้เวลาไปกับเพื่อน ไปกับครอบครัว ไปกับการท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ มีคนถามค่ะว่า แล้วถ้าสมมติว่างานที่ทำเป็นสิ่งที่เราชอบมากๆล่ะ จะเรียกว่าบ้างานหรือเปล่า เพราะว่าเราทำเพราะเราชอบเรารัก มีคำตอบในหนังสือ Emotional Equation ว่าให้ลองเช็คดูว่า คุณมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เมื่อคุณตายไปแล้ว คุณจะทิ้งอะไรไว้กับโลกใบนี้ คุณมีความยินดีในชีวิต ที่ไม่ได้เกิดจากการทำงานครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อะไรทำให้คุณพบความยินดีนั้น และถ้าคุณมีชีวิตอยู่ได้อีก 24 ชั่วโมง จะเอาไปทำอะไร ถ้ายังเหลือเวลาอีก1วัน แล้วยังตอบว่าทำงานที่อยู่นี่แหละ ยังทำงานนี่แหละ สิ่งที่อยากจะทิ้งไว้กับโลกใบนี้ก็คืองานนี่แหละ แสดงว่าคุณโชคดี เพราะงานคือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณชอบ ทำตามใจที่โหยหา แต่ถ้าดันตอบเป็นอย่างอื่นนะคะ คือคำตอบที่ไม่ได้ออกมา คือไม่สามารถที่จะตอบออกมาได้ แสดงว่างานที่คุณกำลังบ้าคลั่งนั้นน่ะ มันกำลังกลืนกินชีวิตของคุณค่ะ เราก็จะกลายเป็นคนบ้างานไปแล้ว บางทีคีย์สำคัญของการมีความสุขในชีวิต อาจจะไม่ได้มาจากการทำงานนะคะ แต่มันอาจจะเป็นด้านอื่นของชีวิต ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสมดุลนั่นเองนะคะ ข้อ 7 ซูเปอร์แมนยังมีจุดอ่อนในชีวิตของคนเรา จะมีทั้งส่วนที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ หลายครั้งที่ส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นทุกข์ ท้อแท้ เหนื่อย แต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน คุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันนะคะ ผู้เขียนหนังสือ 12 Rules of Life ยกตัวอย่างว่าขนาดซูเปอร์แมนยังมีข้อจำกัด คือการแพ้แร่คริปโตไนท์ และนั่นก็คือทำให้ชีวิตของซูเปอร์แมนมีเสน่ห์มากขึ้น การที่คนเราเนี่ยมีจุดอ่อนนั้นน่ะ มันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดสภาวะเปลี่ยนแปลง อาจทำให้เราเก่งขึ้น แข็งแรงขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเลย ถ้าชีวิตของเรานั้นสมบูรณ์แบบ เพราะนั่นหมายถึงว่ามันไม่ต้องมีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ข้อ 8 นะคะ สิ่งที่สำคัญกว่าความสำเร็จหรือล้มเหลว คนเราต้องเจอทั้งความสำเร็จและความล้มเหลว บางครั้งบางช่วงเวลาก็ต้องเจอความยากลำบาก สภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ดังใจกันทั้งนั้น สิ่งที่สำคัญกว่าความสำเร็จหรือล้มเหลวก็คือสิ่งที่เราคิดค่ะ หรือทัศนคติของเราที่มีเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำได้ หรือทำไม่ได้ต่างหาก เช่นถ้าเราแข่งขันปิงปองแพ้ แต่เราจะอาจจะปรับมุมมองว่าก็ดีนะ เราทำลายสถิติของตัวเองได้ เราได้พยายามเต็มที่และเราทำให้เราเนี่ยภูมิใจในตัวเอง เราก็จะชอบตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขถึงแม้ว่าคนอื่นจะตัดสินว่าเราแพ้ก็ตาม สิ่งที่เราเผชิญอยู่อย่างยากลำบากในปัจจุบัน หากว่าเราเนี่ยพยายามผ่านมันไปให้ได้ มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราภูมิใจค่ะ บอกกับคนอื่นต่อๆไปได้นะคะว่าเราถ้าในขณะนั้นนะ ถ้าเราไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เราก็จะรู้สึกมาเสียดายทีหลังนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นบทเรื่องของวิธีแห่งความสุขค่ะ วิธีแยกความสุขปลอมออกจากความสุขจริงนะคะ คนเราเนี่ยมักจะเจอสภาวะ ความย้อนแย้งของความสุขก็คือเรามักจะเผลอทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เช่นเวลาที่เรากินบุฟเฟ่ต์แทนที่เราจะกินแต่พอดี เพราะนั่นก็คือจุดที่มีความสุขที่สุดใช่ไหมคะ แต่เราก็จะกินกินกินเข้าไปจนรู้สึกไม่สบายตัว เพราะคิดว่ามันจะต้องกินให้คุ้ม หลายคนที่ไปกินบุฟเฟ่ก็จะเกิดแบบนี้แหละว่าเฮ้ยมันต้องกินให้คุ้ม แล้วมันก็ทำให้ตัวเองต้องลำบากนะคะ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ แทนที่เราเนี่ยจะพูดคุยกันดีๆ ยอมซึ่งกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันราบรื่น แต่หลายครั้งเราก็โต้เถียงกันว่าใครถูกใครผิด เพราะว่าเราไปยึดเอาความถูกต้องมาก่อน ก็เลยหาความสุขไม่ได้ ลองทบทวนดูนะคะว่า เรามีความเชื่อแบบไหน เชื่อว่าต้องมีอะไรแล้วจึงจะมีความสุข เชื่อว่าอะไรที่ต้องมีมากขึ้นถึงจะนำไปสู่ความสุข แล้วมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ เราก็ต้องทบทวนดูค่ะ สุขจริงก็คือความสุข ที่เรารู้สึกพอดี เหมือนเวลาที่เราไปกินบุฟเฟ่ต์นั่นแหละ กินแค่อิ่ม ส่วนสุขปลอมก็คือ การที่มันกินเยอะเกินไป ยัดเยียดมันเข้าไป มันก็ทำให้เกินจุดพอดีไปนั่นเองนะคะ ข้อ 9 จงกางเรือใบ ออกจากชายฝั่งอันปลอดภัยค่ะ เมื่อต้องเผชิญกับทางแยกของชีวิตนะคะ หลายคนก็มักจะเลือกทางเลือกที่มันเสี่ยงน้อย แม้ว่าผลตอบแทนมันจะน้อย ตรงกับพฤติกรรม เรื่องของการกลัว เรื่องการสูญเสียค่ะ แม้ว่าบางทีลึกๆแล้วในใจเราอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ก็กล้าไม่พอนะคะ ความกล้าของเราไม่เพียงพอที่จะลงมือทำมัน ผลงานวิจัยเนี่ยเขาเปิดเผยว่าคนส่วนใหญ่มักจะรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้วผิดพลาด เพราะว่าความเสียใจจากสิ่งที่ไม่ได้ทำ มันทำให้ไม่มีวันสิ้นสุด เรามัวแต่สงสัย ว่าถ้าทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็จะคาใจอยู่อย่างนั้นใช่ไหมคะ ในขณะที่ความเสียใจจากการที่เราได้ลงมือทำแล้วมันเกิดความผิดพลาด มันก็จะสิ้นสุดค่ะ ก็คือรู้แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง มองเหตุการณ์นั้นเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นตำนานเอาไว้เล่าอย่างสนุกสนานในวงของเพื่อน หรือแล้วก็มี2คำถามที่ควรจะถามตัวเองเมื่อต้องตัดสินใจครั้งใหญ่นะคะ นั่นก็คือ เรามีโอกาสแบบนี้อีกไหม ถ้าไม่มีเราก็ควรจะตัดสินใจทำค่ะ ถ้าลงมือทำไปแล้วมีอะไรผิดพลาด แล้วเราจะแก้ไขมันได้ไหม หรือว่ามีทางเลือกที่จะไปต่ออีกไหม ถ้าไม่มี ไม่มีทางไป ไม่มีทางแก้ ก็ต้องระวังให้มากขึ้นนะคะ ข้อ 10 ก็คือ ชีวิตที่จุดประกายความสุข ต้องมีมากแค่ไหนถึงจะพอ อาจจะเป็นคำถามที่หลายคนคุ้นชินค่ะ แต่สุดท้ายก็ค้นพบว่ามันไม่เคยพอหรอก เพราะว่าพอเราไปถึงจุดที่เราคิดว่าพอ เราก็จะคิดตอบอีกว่ามันยังไม่พอ มันต้องหาเพิ่ม มันต้องทำเพิ่ม ถ้าเราหันมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เราอาจจะค้นพบว่าจริงๆแล้วความสุขของชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ต้องการมีอะไรมากเลย คำถามที่ควรถามมันควรจะเปลี่ยนเป็น ควรมีอะไรน้อยเท่าไหร่จึงจะพอมากกว่า ทุกวันนี้นะ เราลืมถามความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเองค่ะ ลืมเช็คว่าเราชอบสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือเราอาจจะพบว่าถ้าตัดบางสิ่งบางอย่างทิ้งไป โดยที่มันไม่กระทบกระเทือนกับชีวิตของเรา มันก็จะดีกว่า มันมีความสุขได้มากกว่า ข้อ 11 ใช้เวลาอย่างมีความสุข ไม่มีเวลา มันน่าจะเป็นข้ออ้างที่คลาสสิกมากๆ เวลาที่เราไม่ได้ทำอะไรบางอย่าง หรือว่าทำอะไรบางอย่างน้อยลง แต่การไม่มีเวลานั้นไม่มีอยู่จริงค่ะ หรือว่าเราแค่ใช้หรือจัดการเวลานั้นไม่เป็นกันแน่ ถ้าเราถูกปลูกฝังว่าต้องใช้เวลาให้คุ้ม ต้องเสพให้เยอะ ต้องไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จนบางทีเราก็เครียดไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ เวลาที่เราอยู่ว่างๆ มันก็จะมีน้อยลง เพราะว่าเราได้พยายามที่จะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดเลย บางทีก็ใช้เวลาไปกับการไถฟีดบนมือถือเป็นชั่วโมง หรือหลายๆครั้งก็ไปเที่ยวแบบรีบๆเที่ยวรีบๆกิน เพื่อจะเก็บจุดต่างๆที่เขาบอกว่ามันสวยมันดีให้ครบ เลยไม่ได้ดื่มด่ำกับความสุขที่ควรจะได้ ข้อแนะนำนะคะก็คือเราควรจะหาเวลาว่างอยู่เงียบๆคนเดียวค่ะ ปลีกตัวออกจากความวุ่นวายและคนรอบข้าง อยู่คนเดียว จะทำให้เราได้ยินเสียงจากข้างในตัวเรา ได้ทบทวนว่าตัวเราเอง รู้จักตัวเราเองมากขึ้น และเมื่อเรามีความสุขกับการได้อยู่คนเดียวนั่นแหละ จะเป็นอิสระ เราจะเป็นอิสระจากคนอื่น เราไม่ต้องพึ่งพาความรู้สึก หรือการตัดสินของใคร ชีวิตเราควรมีเวลาที่จะได้ดื่มด่ำจนลืมเวลา ใช้เวลาไปกับความหมายบางอย่าง ในขณะเดียวกันก็ไม่ควรที่จะให้ความสำคัญกับเวลาที่มันเป็นเชิงวัดมาตรวัดนะ เพราะว่าความสุขเนี่ย เมื่อมัน เมื่อเราใช้เวลาอย่างมีความหมายมันก็จะเกิดความสุข ไม่ใช่มัวแต่ยุ่งที่จะทำโน่นทำนี่มากมายไปหมด แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดื่มด่ำหรือเต็มอิ่มกับมันเลย ใครอยากจะมีเวลาว่างมากขึ้น ลองนำ3วิธีนี้ไปบริหารกันนะคะ ข้อ1ก็คือ กั้นผนังให้กับตัวเอง ล็อกเวลาให้ตัวเอง อยู่ว่างๆ โดยไม่ต้องทำอะไร ไม่มีอะไรมารบกวน แล้วก็2หาวันที่เราขี้เกียจให้ตัวเราเองบ้าง อนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องทำอะไรบ้าง โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด 3 แบ่งเวลามาฝึกสมอง มาเพิ่มเติมความรู้พัฒนาตัวเองให้มากขึ้น แค่นี้เราก็อาจจะหาความสุขของตัวเราเองได้นะคะ 12 อันตรายของการเป็นเซเลบค่ะ หลายคนมีความต้องการอยากเด่นอยากดัง ซึ่งลึกๆแล้วก็คือการต้องการการยอมรับ อยากจะเป็นที่รักของคนอื่น ความดังมันอาจจะนำมาซึ่งความร่ำรวย แถมยังรู้สึกดีที่ตัวเองมีสปอตไลท์สาดส่องไปเวลาที่ไปไหน มีคนคอยจดจ้อง แต่นั่นมันเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า เราต้องถามตัวเราเอง ความรวยและความดังมันอาจจะเป็นอันตราย เพราะเรายิ่งได้มันมามากเท่าไหร่ ยิ่งเสพติดมันมากเท่าไหร่ อยากมีมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกของเราจะร้อนรุ่มอยู่ตลอดเวลา แม้จะบอกว่าสิ่งนั้นมันนำมาซึ่งความสุข แต่ยิ่งวิ่งไปเท่าไหร่ วิ่งหามันเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งไม่สุขสักที ทำไมมันถึงมีความวุ่นวาย ต้องทนทำอะไรที่ไม่ชอบ เพื่อไปทางที่มาไม่ถึงสักที ในทางกลับกัน ถ้าเราเลือกทำในสิ่งที่ตัวเรารัก สิ่งที่ตัวเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับชีวิตของเราจริงๆ และสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงคนรักของเราได้ เท่านี้จริงๆแล้วมันก็เป็นความสุขแล้ว ส่วนอื่นๆมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ การที่จะเป็นที่รักของใครสักคนหนึ่ง มันไม่จำเป็นจะต้องเด่น ไม่จำเป็นต้องดัง แค่เป็นคนดี มีน้ำใจ แค่นี้คนก็ชอบแล้ว และสิ่งที่เราควรทำที่สุดก็คือ รักตัวเองค่ะ เพราะเมื่อเรารักตัวเอง เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความรักจากคนอื่นนะคะ 13 อิคิไกกับนกสีเหลืองค่ะ หลายคนนะคะ คงเคยได้ยินคำว่าอิคิไก ซึ่งแปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ หนังสือ The Little Book of Ikigai ของคุณเคนโมกิ ได้ชี้ทางให้เห็นว่าเราจะหาอิคิไกของเราเจอได้ยังไง หรือว่าหาเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ของเราเจอได้ยังไงนะคะ เขาบอกว่าให้เริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆค่ะ บางครั้งเนี่ย ถ้าคิดการใหญ่เกินไป อาจจะท้อได้ ให้ค่อยๆเริ่ม แต่ใส่ใจกับมันให้มากอย่างเต็มที่ แล้วก็ 2 ทำช่วงเช้านะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละวัน หาความสุขเล็กๆน้อยๆและสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่เรารักในตอนเช้า มันจะทำให้เรารู้สึกดี แล้วก็3ก็คือคำมั่นสัญญากับตัวเอง ตั้งเป้าหมายและก็ต้องลงมือทำค่ะ 4นะคะ ให้เราปฏิบัติกับทุกคนและทุกสิ่งเหมือนกับว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ทำดีที่สุดกับคนคนนั้นสิ่งสิ่งนั้นนะคะ 5 ทำงานอดิเรกอย่างมี passion ทำนอกเวลางานประจำของเราหาอะไรที่เราชอบ หาอะไรที่เราอยากทำที่มันท้าทายความสามารถของเรา ซึ่งแก่นแท้ของอิคิไกที่คุณนิ้วกลมสรุปก็คือการใส่ใจและให้เวลากับทุกสิ่งที่สำคัญ ซึ่งก็จะทำให้ทุกช่วงเวลาและทุกคนมีความหมายมากขึ้น 14 หลบโลกไปอยู่คนเดียวบ้าง คนเรามักจะคุ้นเคยกับการอยู่กับความวุ่นวาย การมีสิ่งกระตุ้นตลอดเวลาและไม่สามารถทนอยู่เฉยๆ เงียบๆคนเดียวได้ เพราะยิ่งเงียบจะทำให้ยิ่งฟุ้งซ่าน ทั้งที่จริงๆแล้ว ความเงียบจะทำให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเราเองมากขึ้น ได้ยินเสียงภายในหัวใจของตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็จะมีสติ มีสมาธิที่จะลงมือทำอะไรต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องของความสุขที่ทุกคนตามหา ก็จะมีอีกหนึ่ง EP นะคะ ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครูเอวาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ